สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย balisong Player ทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้มารีวิวมีดนานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าก็ไม่ค่อยจะมี ตัวอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ อันนี้ก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อประมาณเมื่อประมาณต้นปีนะครับ หรืออาจจะช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะ ก็ทางมีดของ แบรนด์ HOM Design เนี่ย เขาก็ได้ทำงานผลิตตัวใหม่ออกมานะครับผมชื่อว่ารุ่น Specter นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งมีคลิปตัวหนึ่งไม่มีคลิปนะฮะ แล้วตัวหนึ่งก็มีสีออกม่วงทองนะครับ และตัวหนึ่งก็เป็นสีออกเงินเงินนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวปกติก่อนนะครับ โอเคครับ ตัวปกตินะครับรุ่นนี้คือรุ่น Specter นะครับผม ปกติแล้วเนี่ยด้ามเขาเนี่ยจะเป็นสี สีเทานะครับ คือแบบพ่นทรายมานะฮะ จะออกเป็นสีเทา นะครับ จะ เทาคล้ายๆกับ จะเทาคล้ายๆกับ งานตัวนี้นะครับ นะฮะ ด้ามจะออกเทาหม่นๆนะครับ จะเป็นเทาด้านๆ จะไม่เหมือนอันนี้ที่จะดูเงาๆไปเลยนะครับผม นะฮะ เหตุก็เพราะความ เบื่อด้าม เทาๆนะครับหม่นๆนะฮะ ก็เลย อยากได้อะไรที่ มันดูวิ้งๆนะครับ เวลาเล่นสะท้อนกับแสงแล้วมันดูวิบวับดีนะฮะ นะครับ ตัวก็เลยไปขัดด้ามมานะฮะ แต่ยังขัดไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ใจร้อนนะครับ มาเล่นก่อนนะฮะ ก็แล้วก็ต้องถ่ายก่อนด้วยนะครับ โอเค สำหรับด้ามนะครับ เป็นไทเทเนียมนะฮะ แล้วก็ใบเนี่ยเป็นเอ่อ ซี พี เอ็ม นะครับ เอส สามห้า วี เอ็น นะครับ ก็คือเป็น เหล็กสแตนเลสนะครับ ถ้าเกิดพูดภาษาชาวบ้านจะเป็นสแตนเลสชั้นดีนั่นเองนะครับผม นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีตราเขียนว่า HOM อยู่นะครับ น่าจะเห็นไหม อ่า นี่นะครับ HOM Design นะครับ โอเค นะฮะ จุดหมุนก็ <coughs> ไม่ใช่ระบบลูกปืนนะครับ ก็เป็นระบบที่ทาง HOM เขาออกแบบมานะฮะ ซึ่งก็จะมีความลื่นไหลมาก นะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักต่างๆ สมดุลต่างๆเนี่ย มีดนี้ทำออกมาได้ เยี่ยมมากนะครับ อันที่จริง หลายคนก็บอกว่ามันดีกว่า บี เอ็ม สี่สิบสอง ซะอีกนะฮะ ซึ่งโดยความเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ว่ามันให้น้ำหนักได้ดีกว่านะครับ นะครับ แล้วตัวนั้นเดิมเขาเนี่ยจะมีเอ่อ แลชมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ถอดออกเหมือนกันนะฮะ ชอบความแบบสมดุลมากคือเอาไว้เล่น จริงๆนะครับ ก็จะได้ความสมดุลที่แบบสุดยอดเลยนะครับ ความคม ถือว่าคมสุดยอดมากนะครับ ตั้งแต่ตอนเอ่อแรกเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการลับคมไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่ามีการเล่นก็มีการตกบ้างนะครับผม ใบยาวอยู่ที่ สี่จุดสี่ นิ้วนะครับ ด้ามก็ประมาณ ห้า นิ้วนิดๆนะฮะ สวยงามครับ นะครับ อันนี้คือรุ่นปกติทำออกมาเพียง สี่ร้อย เล่มเท่านั้นนะครับผม ต่อไปนะฮะ แล้วก็จะมาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ อ่า อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ จะเห็นไหมฮะ สีทองทองนะครับ นะฮะ แวบแวบแวบ นะฮะ อันนี้คือ HOM Specter เหมือนกัน แต่มีเพิ่มมาว่า Evo EVO นะครับ มาจาก Evolution นะครับ ก็คือการ วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะฮะ อาจจะเห็นว่าโอเคก็มีคลิปเพิ่มมา กับสีด้ามที่เปลี่ยนไปนะครับ จริงๆแล้วรุ่น Evo เนี่ยก็ทำมารู้สึกน่าจะ สี่ร้อย เช่นกันนะฮะ ก็มีออกมาทั้งหมดเลยนะ มี สีเขียว สีม่วง สีฟ้า แล้วก็มีสีม่วงทองตัวนี้นะครับ อาจจะเห็นว่าด้าน ด้านเนี่ย ด้านฝั่งนี้นะครับ จะเป็นสีทอง แล้วตรงมุมนะฮะ จะเป็นสีม่วง นะครับ ม่วงทอง นะฮะ เขาก็ทำมีการปรับปรุงสมดุล มาจากรุ่นตัวปกตินะครับ ซึ่งหลายคนที่ เอามาเล่นบ่อยๆเนี่ย เขาบอกว่าเล่นดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่ประเด็นคือแล้วด้วยราคาที่สูงกว่านะฮะ แล้วก็ เนื่องจากว่า ต้องบอกว่า HOM Design เนี่ยเขา ทำผิวด้ามมาเนี่ยได้ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไร คือ คือเนื่องจากเป็นการปัดแบบซาตินเนี่ยนะฮะ จะเป็นรอยง่ายมากนะครับ สังเกตดีๆจะมี จะมีรอยอยู่ไม่น้อยเลย นะครับ เป็นพวกรอยขนแมวเนี่ยแหละเล็กๆนะฮะ เกิดจากการพกพานะครับ ขูดนู่นนิดนี่หน่อยเบาๆก็ ก็เป็นรอยแล้วนะฮะ แต่ดูไกลๆก็โอเคอยู่นะครับ ยังไงก็ยังมีความสวยงามอยู่ นะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับ จากรุ่นปกติคือว่าโอเคหนึ่งมีคลิป นะครับ แล้วก็ด้ามทำสี ทำสีนี่ทำยังไง ไม่ใช่การพ่นสีนะฮะ น้องๆใหม่ๆ หรือเพื่อนๆใหม่ๆนะฮะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ การทำสี โลหะก็คือการเอาไปชุบไปพ่นหรือเปล่า นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เป็นการ ทำด้วยเขาเรียกว่าเคมีไฟฟ้านะฮะ ในการเปลี่ยนสีไทเทเนียมอย่าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนอย่างถาวร คือถ้าเราไม่ไปขูดไปไปมีอะไรไปขัดมันอ่ะ มันก็จะเป็นสีเนี้ยไม่เปลี่ยน นะครับ แต่ว่าด้วยน้ำมันในมือเราเนี่ยอาจจะทำให้สีมันจางได้ ก็สามารถใช้น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดนะฮะ แล้วมันก็จะกลับมา สีสดใสเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะมีด้ามที่เปลี่ยนสีไปนะครับ แล้วก็ ใบนะฮะ จะเห็นว่า มีทั้งส่วนที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มี อ่า เห็นไหมฮะ เหมือนมีลายอะไรอยู่นะครับ ทั้งใบเลยนะฮะ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นสีเงินนะครับ สีเงินนี่เขาเรียกว่าขัดซาตินนะฮะ ส่วนสีดำเนี่ยคือ acid wash นะครับ ก็คือเป็นการเหมือนคล้ายๆการรมดำนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด ลายแบบเป็น เรียกว่าผมก็พูดไม่ถูกว่ามันเรียกว่าอะไรดี นะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามีส่วนที่ ถลอกอยู่หน่อยนะครับ อ่า ทั้งสองฝั่งเป็นเหมือนกัน นิดฝั่งนี้มีนิดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้จะเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า เขาทำสีมาไม่ได้แน่นมาก นะครับ ทีนี้เวลาเราเล่นไปเนี่ย บางทีเป็นพวกงานแท้เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสกรูจุดหมุนนะฮะ บางทีเราลืมเช็ค นะครับ เขาคลอนนิดเดียวนะฮะ คลอนแค่นิดเดียวนะฮะ เราเล่นเข้าไปปั๊บ ไปขูดนะฮะ ไปขูดกับเนี่ยด้านด้านด้านใน นะครับ งานก็เลยมานะฮะ ไม่ทันไปแล้วนะฮะ คราวนั้นก็เลยเก็บนะครับ เป็นตัว งานสำหรับ เก็บสะสมนะครับ แต่เล่นดีไหมเล่นดีมากนะฮะ เผลอๆดีกว่าตัวนั้นอีกนะครับ แต่ก็เป็นงานเก็บสะสมไปนะครับ โอเค ก็มาวางคู่กันเทียบกัน เอาใบให้ดูกันชัดๆนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับ ด้าม ครับ ส่วนต่อไปก็เป็นเรื่องของความคมนะครับ และการเล่นครับผม ครับ อย่างที่ผมได้บอกกล่าวไปแล้วนะครับ ว่าตัวปกตินั้นน่ะ ตัว Specter ตัวตัวด้ามสีเงินนะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับ ผมเล่นมานานนะครับ แล้วก็มีการตกอะไรบ่อย มีการรับหลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถอ้างอิงความคมเดิมได้นะครับ เราก็เลยจะมา ทดสอบด้วยตัว EVO นะครับ ซึ่งยังไม่เคยตกกระแทกใดๆเลยนะครับ ว่ามาลองกันดูนะฮะว่า เขาคมแบบไหนนะครับ นี่คือกระดาษใบเสร็จนะครับ ซึ่งจะเป็นที่ทราบกันว่าค่อนข้างจะบางนะฮะ นะครับ แทบไม่ได้ออกแรงอะไรนะฮะ นะครับ คมจรด ปลายใบเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆหลายคนอาจจะบอก เอ๊ะ เราก็เห็นมีดจีนอะไรหลายตัวก็ทำได้นะ ก็คมเหมือนกัน ใช่ แต่ว่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการรักษาคมของเหล็ก ที่มีเกรดสูงเนี่ยฮะ มันก็จะรักษาคมได้ ดีกว่า รักษาคมคืออะไร คือว่า เราใช้งานตัดนู่นนี่นั่นเท่าๆกันเนี่ย เหล็กที่เกรดดีกว่านะครับ ก็จะอยู่ได้นานกว่า รักษาคมได้ดีกว่า คือไม่ต้องรับบ่อยนั่นเอง นี่รับบ่อยมีข้อเสียยังไงนะครับ ยิ่งรับมันก็ยิ่งกินเนื้อเหล็กเข้าไปนะฮะ ใบก็ยิ่งค่อยๆเล็กลงบางลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น เหล็กที่รักษาคมดีนะฮะ ก็จึงทำให้เราไม่ต้อง ไปทำร้ายมันบ่อยนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเป็นส่วนของการ ทดสอบการเล่นครับผม ครับก็คงได้ชมกันไปพอสังเขปแล้วนะครับ คงจะได้พอทราบว่า HOM Design นั้น เป็นยังไงบ้างนะครับ น่าสนใจมากขนาดไหนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับในงานแท้นะครับ งานแท้เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงbalisongเราเนี่ยมันก็มี ราคานะครับ เอาผมผมจะพูดเฉพาะราคา ที่เหมาะสมกับการลงทุนในงานแท้นะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่ สามพัน บาทกลางๆนะครับขึ้นไปนะครับ กระทั่งเป็นหลักหมื่นก็ก็ก็ว่ากันนะครับ ซึ่ง อย่าง สามพัน กลางๆเนี่ยก็จะมี Bear Ops เลยนะฮะที่แนะนำนะครับ แล้วก็มีคิมูระนะครับของ แบรดลีย์นะครับ ซึ่งอันนั้นจะอาจจะหายากหน่อยนะครับ พอเขาผลิตมา เหมือนจะไม่ค่อยต่อเนื่องแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับงั้นแบร์ออฟดูจะหาง่ายกว่านะครับ แต่ก็น่าเล่นทั้งคู่นะครับผม ขยับขึ้นมาก็จะเป็น งานของพวก Benchmade นะครับ ตอนนี้ที่หาง่ายๆนะครับ คือ บี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะฮะ พวก ซีรีส์ หก เอ็กซ์ เนี่ยก็คือ หก หกสอง หกสาม หกเจ็ด เนี่ย เอ่อผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีน้ำหนักที่มากเกินไปหน่อยนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกก็จะเป็นของเอ่อ Blade Runner System นะครับ ก็จะมี Alpha Beat มี Replicant นะครับ ซึ่งตอนนี้ Alpha Beat ก็เป็นตัวรุ่นใหม่ทำมานะครับ เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ใช้ได้กว่าเดิมเยอะนะครับผม แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกก็จะเป็น HOM นี่นะฮะที่รีวิวขึ้นมานะครับ จากนั้นสูงกว่านั้นก็มักจะเป็นงาน custom นะครับ หรืองาน เรียกว่างานขั้นเทพนะครับ ที่ราคาเกิน สอง ขึ้นไปนะฮะ สองหมื่น นะครับขึ้นไป นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะเอ่ออย่างผมเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกมีมีมีพี่นะครับที่ นับถือไว้ใจนะครับ แล้วก็เป็นที่เคารพยิ่งนะฮะอย่างพี่กิตนะครับ กิตออนไลน์ไนฟ์ ดอท คอม นะครับ ก็สามารถติดต่อ ทางพี่กิตได้เลยนะฮะ ก็ พี่กิตท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะครับนะถ้าเกิดน้องๆท่านใดที่ ยังเอ่อเป็นเด็กอยู่หรือว่าอายุยังไม่มากเลยนะครับ ก็อย่าลืมใช้ มารยาทนะครับ ในการพูดคุยกับผู้ใหญ่นะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ คง อยากจะฝากแค่ว่าอย่างมีดเนี่ยเราพกไปได้ทุกที่นะฮะแต่ว่า เราไม่ควรจะแสดงออกทุกที่นะครับ ควรจะรู้ว่าที่ไหนจะ เอามาโชว์มาเล่นได้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ย พกไปแทบทุกที่เลยจริงๆนะ เอออาจจะเคยเห็นแคปชั่นหนึ่งนะฮะของน้องคนหนึ่งบอกว่า มึงเล่นbalisong ที่ไหนก็ได้ แต่มึงเล่นหน้าสนอไม่ได้ อันนี้ก็อันนี้ก็จริงนะฮะ จริงๆแล้วเราจะเล่นที่ไหนเนี่ยมันก็ได้แหละตราบเท่าที่ ไม่มีคนเห็นนะ เอาจริงๆนะ แต่ว่าก็แนะนำว่านอกจากจะไม่มีคนเห็นเนี่ย มันก็ควรจะปลอดภัย ต่อความเสี่ยงต่างๆ เช่น เป็นไปได้ไหมว่าจะมีใครเดินมาใกล้ๆ หรือจะโดนเรา หรือว่ามีจะตกโดนพื้นพังอะไรก็ตามนะครับ ก็ควรจะคำนึงถึงสิ่งต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆไว้ด้วยนะฮะ เรื่องกฎหมายเดี๋ยวนี้ก็แรงขึ้นนะครับ แต่ก็ เอาเถอะนะฮะ มันไม่ใช่จะมีใครมาโดนตรวจทุกวี่ทุกวันนี่เล่นมาสิบปีนะครับ ก็ นับครั้งได้เลยนะฮะที่โดนตรวจนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรฮะ เราใช้มารยาทและเหตุผลคุยกับพี่เขานะครับ มักจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเคครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากว่า เราเล่นกันเชิงศิลปะนะครับ เราไม่ เกรียนไม่เถื่อน ไม่ ได้พกไว้เพื่อ เก๋า เกรียนทำร้ายใครนะครับ เรามีไว้เพื่อฝึกตัวเรานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ